ท่อนล่างแซ่บมาก ใหม่ดาวิกาแซ่บสะบัดหลังย้อมผมใหม่ เรียกได้ว่าเปรี้ยวจี๊ดโดนใจเลยล่ะค่ะหลังนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยเบลเยียมอย่าง ใหม่ดาวิกาโฮเน่ย้อมผมสีส้ม รับซัมเมอร์หรือหน้าร้อน เพราะหลังจากที่ย้อมผมแล้ว ก็มีภาพความสดใสออกมาให้ติดตามกันรัวๆเลยทำเอาแฟนคลับตามกดไลค์กันแทบไม่ทันเลยทีเดียว ล่าสุดก็ได้ออกมาเผยลุคสีผมใหม่ ให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง โดยมาในลุคเซ็กซี่ เพราะได้สวมชุดชั้นในแบรนด์ดัง เอาเป็นว่าจะเปรี้ยวจี๊ดโดนใจขนาดไหน ไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าแซ่บทั้งสีผมและชุดเลยล่ะค่ะ เพราะชุดที่ใส่ก็แซ่บมาก โดยเฉพาะท่อนล่าง งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแซ่บเกินไปแล้ว แหมบอกเลยว่าลุคนี้โคตรปังจริงๆ เพราะจะแต่งออกมาให้ดูสดใสก็ทำได้ แต่ถ้าจะแต่งให้ออกมาดูเซ็กซี่ ก็เซ็กซี่จนไฟลุกเลยทีเดียวค่ะ